เวลาเราได้ยินคำว่าเวทนาเนี่ย เรานึกถึงอะไรกันครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ผมว่าภาพที่ขึ้นมาในหัวคือความรู้สึก สงสาร สลดใจ แบบ โอ้ยชีวิตเขาน่าเวทนาจัง แต่ในเอกสารที่เราได้มาเพื่อการพูดคุยครั้งนี้ มันบอกว่าความเข้าใจแบบนั้นคลาดเคลื่อนไปมากเลยนะครับ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้ง แล้วก็แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลย มันไม่ใช่แค่ความน่าสงสารแต่แบบมันคือแกนกลางของประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตเราเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นความเข้าใจที่ต่างกันคนละเรื่องเลย ในภาษาบาลีเวทนาไม่ได้แปลว่าความสงสาร แต่หมายถึงการเสวยอารมณ์ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือความรู้สึกอะค่ะ เป็น feeling หรือ sensations ที่เกิดขึ้นเวลาเรามีอะไรมากระทบ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ มันเป็นสภาวะกลางๆ ที่ยังไม่ได้ถูกปรุงแต่ง ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความทุกข์ ที่สำคัญที่สุดคือ ในวงจรแห่งทุกข์ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เวทนานี่แหละค่ะ คือข้อต่อที่วิกฤตที่สุด เป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าจะพาเราไปสู่ความทุกข์ หรือความอิสระก็ได้ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็เลยเหมือนกันได้แผนที่การทำงานของจิตใจเรามาเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าเรามีปุ่มควบคุมชีวิตซ่อนอยู่ แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเวทนากันให้ถึงแก่นเลย ตั้งแต่ความหมายจริง ๆ ประเภทต่างๆ ที่มันซับซ้อน กลไกการทำงานของมันในจิตใจ ไปจนถึงกลยุทธ์ที่สำนักปฏิบัติธรรมหลักๆ ใช้เวทนาเป็นเครื่องมือในการดับทุกข์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากงานวิจัยเชิงลึกที่เราได้ศึกษามาโดยเฉพาะเลยครับ มาเริ่มกันที่พื้นฐานที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ ในเอกสารพูดถึงการจำแนกเวทนาที่พบบ่อยที่สุดคือเวทนา สาม เขาบอกว่าเป็นเหมือนแม่สีของความรู้สึกทั้งหมดเลย มันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ เราเริ่มจาก สาม ประเภทหลักนี้ก่อนจะเข้าใจง่ายที่สุด หนึ่ง คือสุขเวทนาหรือ pleasant feeling เป็นความรู้สึกสบายกาย สบายใจ เพลิดเพลิน สอง คือทุกขเวทนาหรือ painful feeling อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือไม่สบาย เจ็บปวด บีบคั้น และ สาม คืออทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆ กลางๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ขอเบรกตรงนี้ก่อนเลย ที่ว่ามีสุขทุกข์แล้วก็เฉยเฉยในเอกสารมีประโยคนึงที่ผมอ่านแล้วสะดุดมาก เขาบอกว่าไอ้ความรู้สึกเฉยเฉยเนี่ยอันตรายที่สุด มันดูขัดกับความรู้สึกมากเลยนะครับ ผมว่าความเจ็บปวดหรือทุกขเวทนาน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดสิทำไมความรู้สึกเฉยเฉยถึงอันตรายกว่าความเจ็บปวดได้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันเยอะ ที่บอกว่าอะทุกขมสุขเวทนา หรือความรู้สึกเฉยๆ มันอันตรายที่สุด ก็เพราะว่ามันซ่อนรูปที่สุดค่ะ คือเวลาเราเจอสุขเวทนา เราจะรู้ตัวว่าเราชอบ เราอยากได้อีก มันไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่าราคานุสัย
อ๋อ ความอยากความยินดี
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเจอทุกขเวทนา เราก็รู้ตัวชัดเจนว่าเราไม่ชอบ เราอยากผลักไสมันออกไป อันนี้ก็จะไปกระตุ้นปฏิฆานุสัย หรือความขุ่นเคืองใจ แต่พอเป็นความรู้สึกเฉยๆล่ะคะ
เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมัน
นั่นแหละค่ะ เราแทบไม่เคยสังเกตมันเลย มันเหมือนอากาศที่เราหายใจเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ความไม่รู้นี่แหละค่ะ คืออวิชชานุสัย คือความหลง มันทำให้เราเพลินไปกับชีวิตเรื่อยๆ แบบไม่ตื่นรู้ เป็นความมืดที่แนบเนียนที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันอันตรายเพราะเรามองไม่เห็นมันนี่เอง เหมือนศัตรูที่ซ่อนอยู่ในเงามืด แล้วทีนี้ผมเห็นว่าในเชิงปฏิบัติยังมีการแบ่งที่ละเอียดกว่านั้นอีก คือเวทนาห้าโดยแยกความรู้สึกทางกายกับทางใจออกจากกัน ทำไมต้องแยกให้ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ การแยกแยะนี้มันสำคัญยังไง
การแยกนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการปฏิบัติเลยค่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นความจริงได้ชัดขึ้นไปอีกขั้น เวทนาห้าจะแยกตามอินทรีย์หรือช่องทางการรับรู้ โดยแบ่งเป็น ทางกายจะมีสุขินทรีย์คือสุขกาย กับทุกขินทรีย์คือทุกกาย สองอย่างนี้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ง่าย เช่น รู้สึกเย็นสบายเมื่อลมพัด หรือปวดขาเวลานั่งนานๆ ส่วนทางใจจะเป็นนามธรรม คือโสมนัสสินทรีย์ ความสุขใจดีใจ กับโทมนัสสินทรีย์ ความทุกข์ใจเสียใจ และตัวสุดท้ายก็คืออุเปกขินทรีย์ หรือความรู้สึกเฉยๆ ที่เป็นกลางนั่นเองค่ะ
แล้วการแยกกายกับใจออกจากกันแบบนี้ มันให้ประโยชน์อะไรกับเราในทางปฏิบัติล่ะครับ
ประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ มันทำให้ผู้ปฏิบัติเห็นสภาวะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือ กายป่วย แต่ใจไม่จำเป็นต้องป่วยตาม ได้อย่างชัดเจนมาก เราอาจจะมีความเจ็บปวดทางกายหรือทุกขินทรีย์ แต่เราสามารถมีใจที่เป็นปกติสุขได้
อ๋อ
หรือในทางกลับกัน ร่างกายอาจจะสบายดีมากเลย แต่ใจกลับร้อนรุ่มเป็นไฟก็ได้ การเห็นว่าสองสิ่งนี้เป็นคนละส่วนกัน คือก้าวแรกของการเป็นอิสระจากความทุกข์เลยค่ะ
พอพูดถึงคำว่าอุเบกขา ผมเริ่มสับสนนิดหน่อยแล้วครับ เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงอุเบกขาเวทนาที่เป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆ แต่ผมเคยได้ยินมาบ่อยๆว่า เป้าหมายของการปฏิบัติคือการมีอุเบกขา ซึ่งฟังดูเป็นคุณธรรมที่สูงส่งมาก ตกลงแล้วสองคำนี้มันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่สิ่งเดียวกันเลยค่ะ และนี่คืออีกจุดที่สำคัญมากๆ อุเบกขาเวทนาคือประเภทของความรู้สึกแบบหนึ่ง มันคือความรู้สึกเฉยๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นแค่แขกที่แวะมาทักทาย แต่อุเบกขาธรรมหรือ equanimity นั้นไม่ใช่ความรู้สึกค่ะ แต่มันคือปัญญา
ไอ
ใช่ค่ะ เป็นท่าทีของจิตที่วางเฉยอย่างสมดุลต่อเวทนาทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆก็ตาม เป้าหมายของการปฏิบัติคือ การสร้างอุเบกขาธรรม ซึ่งเป็นจิตที่มั่นคงเหมือนภูผา เพื่อเข้าไปรู้เท่าทัน อุเบกขาเวทนา และเวทนาอื่นๆ โดยไม่เอนเอียง ไม่หลงยินดีในสุข และไม่ทุกข์ร้อนเมื่อเจอทุกข์ค่ะ
เข้าใจชัดเลยครับ ตัวหนึ่งเป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้น อีกตัวเป็นคุณภาพของจิตที่เราต้องสร้างขึ้นมา ทีนี้พอเรารู้จักหน้าตาของเวทนาประเภทต่างๆ แล้ว ผมอยากจะลองนึกภาพตามในชีวิตจริง มันดูเหมือนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับ เห็นของสวยปุ๊บ เกิดความรู้สึกชอบ แล้วก็เกิดความอยากได้ทันที ช่องว่างระหว่างความรู้สึกกับความอยากมันแทบจะเป็นศูนย์เลย ในเอกสารบอกว่าเวทนานี่แหละคือจุดตัดวงจรทุกข์ เราจะเข้าไปแทรกกลางในกระบวนการที่มันดูอัตโนมัติ และเร็วขนาดนั้นได้ยังไงครับ
นี่คือหัวใจของการปฏิบัติเลยค่ะ ที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วเหมือนเป็นศูนย์ เพราะเราไม่เคยฝึกที่จะมองมัน แต่จริงๆ แล้วมันมีช่องว่างเล็กๆ อยู่เสมอค่ะ วงจรในใจคนทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้ ผัสสะหรือการกระทบ ไปสู่เวทนาคือความรู้สึก แล้วก็ต่อไปที่ตัณหาคือความอยาก
ครับ
ซึ่งอย่างที่ว่าพอเกิดสุขเวทนา ก็เกิดกามตัณหาอยากได้ พอเกิดทุกขเวทนา ก็เกิดวิภวตัณหา อยากผลักไส พอเกิดอทุกขมสุขเวทนา ก็เกิดภวตัณหา คือหลงเพลินไป มันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อัตโนมัติมานับชาติไม่ถ้วน แต่เวทนาเปรียบเสมือนพื้นที่รอยต่อ หรือ buffer zone ค่ะ มันคือช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างการรับรู้กับการปรุงแต่ง ถ้าเรามีสติและปัญญาทันณขณะที่เวทนาเกิด สมการของชีวิตจะเปลี่ยนไปทันที
สมการจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนครับ
จากเดิมที่ไปสู่ตัณหา มันจะกลายเป็นสมการใหม่ของผู้ปฏิบัติคือผัสสะไปสู่เวทนา แล้วมีสติปัญญาเข้ามาคั่นกลางตรงนี้ ผลลัพธ์ที่ตามมาจะไม่ใช่ตัณหา แต่จะเป็นวิชชาหรือความรู้แจ้ง
อ๋อ
จิตจะเห็นว่าเวทนานี้ก็แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นความจริงแบบนี้ แทนที่จะสนองตอบด้วยความอยาก จิตจะเกิดการปล่อยวางแทน และนั่นก็นำไปสู่นิโรธ คือความดับทุกข์ค่ะ การภาวนาก็คือการฝึกขยาย buffer zone ตรงนี้ ให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเรามีพื้นที่และเวลาพอที่จะเลือกตอบสนองด้วยปัญญา แทนปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณ
ฟังแล้วท้าทายมากครับ แต่ก็เห็นภาพชัดขึ้น ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าคนสับสนกันเยอะมาก คือการเหมารวมว่า เวทนา คืออารมณ์ หรือ emotion ในความหมายแบบตะวันตก เช่น โกรธ รัก กลัว แต่จากที่คุยกันมาเหมือนจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ในเอกสารมีกรณีศึกษาเรื่องเสียงไซเรน ที่อธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เราลองมาผ่าตัดประสบการณ์ตอนได้ยินเสียงไซเรนผ่านมุมมองของขันธ์ห้ากันดู จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก หนึ่ง. รูปขันธ์ก็คือตัวคลื่นเสียงของไซเรนที่เข้ามากระทบหู
ครับ ก็คือตัวเสียง
สอง. วิญญาณขันธ์คือการรับรู้ทางหู หรือสักแต่ว่าได้ยิน
สาม. สัญญาขันธ์คือความจำได้หมายรู้ที่จะทำหน้าที่ตีตราว่า นี่คือเสียงไซเรน หรือนี่คือเสียงที่น่ารำคาญ
อ่าฮะ สี่เวทนาขันธ์นี่แหละค่ะ คือรสชาติดิบๆของประสบการณ์นั้น อาจจะเป็นความรู้สึกไม่สบายหู ซึ่งก็คือทุกขเวทนา เป็นแค่ความรู้สึกทางกายภาพ และสุดท้าย ห้า สังขารขันธ์คือปฏิกิริยาปรุงแต่งทางใจที่ตามมา เช่น ความคิดว่าต้องมีอุบัติเหตุแน่เลย ความรู้สึกกลัว ความหงุดหงิด หรือความคิดว่าต้องรีบหลบ ไอ้ก้อนความคิดความรู้สึกซับซ้อนพวกนี้แหละค่ะ คือส่วนที่เป็นอารมณ์และเป็นตัวสร้างกรรม
เท่ากับว่า เวทนามันเกิดก่อนอารมณ์ มันเป็นแค่ความรู้สึกดิบๆ ที่ยังไม่ถูกปรุงแต่งด้วยความคิดหรือเรื่องราวใด ๆ เลยใช่ไหมครับ ในเอกสารมีอุปมาเรื่องอาหารที่ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ เขาอุปมาไว้อย่างน่าสนใจว่า ลองจินตนาการว่าเราชิมอาหารที่ไม่เคยทานมาก่อน เวทนาก็เปรียบเหมือนรสชาติของอาหาร คือแค่รู้สึกว่า หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม
เป็นการรับรู้รสตรงๆ
ใช่ค่ะ ส่วนสัญญาคือชื่อของอาหาร คือการที่สมองดึงข้อมูลเก่ามาเทียบแล้วบอกว่า อ๋อ รสแบบนี้คือแกงเขียวหวาน และสังขารคือการตัดสินใจว่าจะกินต่อหรือจะคายทิ้ง เช่น เกิดความชอบใจอยากตักอีกคำ อันนี้คือโลภะ หรือเกิดความรังเกียจอยากคายทิ้ง นั่นก็โทสะ จะเห็นว่าเวทนาเป็นเพียงการรับรสชาติเบื้องต้นเท่านั้นเอง ก่อนที่เราจะไปสร้างเรื่องราวหรือปฏิกิริยาต่อจากมันค่ะ
เอาล่ะครับ เข้าใจทฤษฎีแล้วมาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า การดูเวทนา หรือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่ถือเป็นสมรภูมิหลักของนักภาวนาเลย โดยเฉพาะการรับมือกับความเจ็บปวดทางกายตอนนั่งสมาธินานๆ มันเหมือนสนามรบเลยครับ ในเอกสารเปรียบเทียบยุทธวิธีของสองสำนักปฏิบัติใหญ่ที่เน้นเรื่องเวทนา แต่มีเทคนิคที่ต่างกันอย่างน่าสนใจ คือสายท่านมหาสีสยาดอ กับสายท่านโกเอนกา
ค่ะ ทั้งสองสำนักใช้เวทนาเป็นเครื่องมือหลัก แต่มีวิธีการเข้าถึงที่ต่างกัน เริ่มจากสายพองหนอยุบหนอของท่านมหาสีสยาดอนะคะ เครื่องมือหลักของท่านคือการใช้คำบริกรรมในใจ หรือ label เช่นเมื่อมีความเจ็บปวดที่เข่าเกิดขึ้น ก็ให้กำหนดรู้ แล้วบริกรรมในใจว่าปวดหนอ ปวดหนอ ไปเรื่อยๆ
การพูดในใจว่าปวดหนอซ้ำๆ มันช่วยอะไรเหรอครับ มันไม่เหมือนการไปตอกย้ำความเจ็บปวดหรอครับ
กลับกันเลยค่ะ เป้าหมายสำคัญของการบริกรรมคือเพื่อแยกรูปออกจากนามค่ะ การที่เราตั้งชื่อให้มันว่าปวดหนอ เป็นการเปลี่ยนสถานะของตัวเองจากผู้ที่กำลังเจ็บปวด มาเป็นผู้ที่กำลังสังเกตเห็นความปวด
อ๋อ
มันสร้างระยะห่างทางจิตใจขึ้นมาทำให้เราเห็นว่าความปวดเป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง และจิตผู้รู้ความปวดเป็นอีกสิ่งหนึ่ง แยกส่วนกันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ผลลัพธ์คือสภาวะที่เรียกว่าขาเจ็บแต่ใจไม่เจ็บค่ะ
เป็นการใช้คำพูดในใจเพื่อสร้างระยะห่าง ระหว่างเรากับความรู้สึกนั่นเอง เป็นเทคนิคที่ฉลาดมากครับ แล้วอีกสายหนึ่งล่ะครับ สายของท่านโกเอนกา ท่านมีวิธีจัดการกับเวทนาที่ต่างออกไปอย่างไร
ส่วนสายของท่านโกเอนกาจะเน้นที่การสแกนร่างกายหรือ body scanning และการวางอุเบกขาเป็นหลักค่ะ ผู้ปฏิบัติจะค่อยๆ เคลื่อนจิตไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกายอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เพื่อรับรู้ทุกเวทนาที่ปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหยาบๆ อย่าง ปวด ร้อน ตึงชา หรือความรู้สึกละเอียดอย่างกระแสไฟฟ้าไหลซู่ซ่า เป้าหมายคือการเห็นความจริงสากล คือความไม่เที่ยง หรืออนิจจังของเวทนาเหล่านั้น โดยมีกฎเหล็กเลยคือ ห้ามยินดีในสุขเวทนา และห้ามยินร้ายในทุกขเวทนา
ครับ
เพราะการมีปฏิกิริยาตอบโต้ คือการสร้างสังขารหรือกรรมใหม่ การวางอุเบกขาจึงเป็นการหยุดสร้างกรรมใหม่ และปล่อยให้กรรมเก่าได้แสดงตัวแล้วดับสลายไป
ฟังดูแล้วเป็นยุทธวิธีที่ลึกซึ้งทั้งคู่เลยนะครับ ในพระสูตรเองก็มีอุปมาที่งดงามและลึกซึ้งมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างเรื่องศาลาพักคนเดินทาง
ใช่ค่ะ เป็นอุปมาที่งดงามมาก พระพุทธองค์เปรียบร่างกายนี้เหมือนศาลาพักคนเดินทาง ส่วนเวทนาต่างๆ ทั้งสุข ทุกข์ และเฉยๆ เปรียบเหมือนแขกที่เดินทางมาจากสารทิศ มีทั้งแขกที่เราชอบและแขกที่เราไม่ชอบ จิตของเราก็คือเจ้าของศาลา มีหน้าที่แค่รับรู้การมาและการไปของแขกแต่ละคน ไม่ควรยึดแขกคนใดไว้เป็นเจ้าของ หรือพยายามขับไล่แขกคนไหน เพราะสุดท้ายแล้วทั้งหมดเป็นเพียงผู้มาพักชั่วคราวแล้วก็ต้องจากไปตามวิถีของเขาค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมาก และสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันทีเลยก็คือเรื่องลูกศรสองดอกครับ เรื่องนี้เปลี่ยนมุมมองของผมต่อความทุกข์ไปเลย
เรื่องนี้คือหัวใจของการจัดการความทุกข์เลยค่ะ พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า ลูกศรดอกที่หนึ่งคือความเจ็บปวดทางกาย เช่นการเจ็บป่วย อุบัติเหตุ การถูกตำหนิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอเป็นธรรมดาโลก หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ลูกศรดอกที่สองคือความทุกข์ทรมานทางใจ ความเศร้าโศก ความตีโพยตีพาย ความคิดปรุงแต่งที่เราสร้างขึ้นมาซ้ำเติมตัวเอง
อ๋อ
คนทั่วไปเมื่อโดนลูกศรดอกแรก แล้วก็จะยิงลูกศรดอกที่สองซ้ำตัวเองทันทีทำให้เจ็บปวดเป็นทวีคูณ แต่ผู้มีปัญญาจะยอมรับความเจ็บปวดจากดอกแรกด้วยสติ แต่ไม่ยิงดอกที่สองใส่ตัวเอง นี่คือการแยกความเจ็บปวดหรือ pain ออกจากความทุกข์ทรมานหรือ suffering ได้อย่างเด็ดขาดค่ะ
อุปมาเรื่องลูกศรสองดอกนี่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ มันทำให้นึกถึงตอนรถติดเลย ลูกศรดอกแรกก็คือข้อเท็จจริงที่ว่ารถมันติด เราทำอะไรไม่ได้ แต่ลูกศรดอกที่สองคือตัวเราเองที่นั่งหัวเสียอยู่ในรถ คิดว่าวันนี้ซวยจริง ๆ ต้องไปสายแน่ๆ ไอ้ความหงุดหงิดที่เราสร้างขึ้นมาเองนี่แหละ ที่มันทรมานกว่าตัวรถติดจริง ๆ เสียอีก
ตัวอย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ นั่นคือการทำงานของลูกศรดอกที่สองในชีวิตประจำวันของเราเลย
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ เราเริ่มต้นจากคำง่าย ๆ ที่ผมเคยคิดว่าแปลว่า ความสงสาร แต่พอเจาะลึกลงไปกลับพบว่าเวทนาคือกลไกแกนกลางของประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิต เป็นจุดเปลี่ยนระหว่างการจมอยู่ในวังวนของความทุกข์ กับการก้าวออกมาเป็นอิสระ
ถ้าจะสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ก็จะมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ค่ะ หนึ่ง เวทนาไม่ใช่อารมณ์ แต่เป็นความรู้สึกดิบๆ ที่เกิดขึ้นก่อนการปรุงแต่งเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อน
ครับ
สอง มันคือข้อต่อที่สำคัญที่สุดในวงจรทุกข์ ซึ่งเราสามารถใช้สติเข้าไปตัดวงจรได้ทันท่วงทีณจุดนี้ ก่อนที่มันจะลุกลามไปเป็นตัณหา และ สาม การเป็นผู้เชี่ยวชาญในเวทนา ไม่ได้แปลว่าเราจะกลายเป็นคนเย็นชาไร้ความรู้สึกนะคะ แต่คือการเป็นผู้มีความรู้สึกที่ตื่นรู้ สามารถสัมผัสสุขและทุกข์ได้เต็มที่ โดยไม่ตกเป็นทาสของมันค่ะ
ในเอกสารที่เราดูมา มีพุทธพจน์จากทัตถปสูตรที่ผมว่าทรงพลังและเป็นการสรุปที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุพึงเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยงและต้องแปรปรวนไป พึงเห็นทุกขเวทนาโดยความเป็นลูกศร และพึงเห็นอทุกขมสุขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยง เมื่อใดภิกษุเห็นดังนี้ เมื่อนั้นเราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราอาจจะนำไปขบคิดต่อได้ก็คือ หากความรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ล้วนเป็นเพียงสัญญาณที่ชี้ไปยังสัจธรรมเดียวกันคือ ความไม่เที่ยง เราจะเริ่มมีความสัมพันธ์กับกระแสของความรู้สึกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา ในรูปแบบใหม่ได้อย่างไร ไม่ใช่ในฐานะสิ่งที่เราต้องวิ่งไล่หรือวิ่งหนี แต่ในฐานะผู้ส่งสารที่เพียงแวะมาบอกข่าวบางอย่าง แล้วก็ผ่านไป